I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป๋าปอนนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับเนาะเออวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมตลาดน้ำนะครับผมอ่ะโอเครู้เรื่องไปดูกันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมา สามพัน นะครับทุกคนนะก็จะมาจัดแบบสวยๆแล้วกันนะในเกมตลาดน้ำนะครับนะ ก็ไม่ได้ไปจัดนานเลยนะในสำหรับค่าย PG นะทุกคนนะโอ้โหช่วงนี้ก็โดนอยู่นะครับนะเออไม่มีคลิปลงเลยนะครับนะ ก็โอเครู้เรื่องมา ไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับก็ขอซื้อฟีเจอร์ไปเลยแล้วกันนะครับนะไป สองพันสองร้อยห้าสิบ วัดกันไปเลยนะครับนะหมูรึแกะเด็กก็รู้นะครับนะจัดไปวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะฮะ โอเคนะครับได้มาสิบสองหมุนนะครับนะเอออะแจวอะไรมาแจวจำจุดน้ำจึงไหลจุดยึดหนึ่งก็แจวเออ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ้ยดอกนี้วายเอ้าเต็มกาลาเบี้ยววัยรุ่นโอ้โหสองรอบติดปืดปืดก็ไปให้ปืดปืดปืด โอ้โหได้ตัวอักษรบักปอบเงยเกินไปวะนะ โอ้โหน่าจะมาดีกว่านี้นะอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับผม ก็จัดไปนะครับแบบสวยๆนะครับเออก็อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเนาะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับเพลิด ลิ้นพันเลยนะพูดเยอะเกิน <laughs> ก็อย่าลืมนะใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับใครอยากดูเกมอะไรนะครับหรืออยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูนะฮะก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับเออก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับนะอ่ะโอเค เอาแล้วซื้อไปสองพันกว่านะครับเออเริ่มว้าวจะเยอะแยะเหลือเกิน เอาว่ะ แล้วก็ตอนนี้นะครับช่อง PG ผมก็มีช่องสำรองแล้วเนาะเออก็ฝากไปกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะ จัดไปแบบโจ๊บพรึมๆนะวัยรุ่นนะเอออ่ะเหอะเป็นไง โอ้โหเกินไปวะนะ โดนอีกแล้วหมายแรกโดนเฉยเลยนะครับนะ โอ้โห บักปอบมึงก็อ่ะขอซ้ำไปอีกหมายหนึ่งแล้วกันนะครับวัยรุ่นนะ ต้องซ้ำอีกทีหนึ่งมันจะถึงจะรู้เรื่องนะครับ คือถ้าจ่ายก็จ่ายไม้สุดไปเลยไม่ต้องกักนะครับถึงจะโดนก็โดนให้มันเจ็บๆไปเลย รู้เรื่องนะครับ อ่ะโอเคไปดูกันเลยนะครับสำหรับสิบสองหมุนเหมือนเดิมนะวัยรุ่นนะ ก็ขอเอ้ยขออภัยนะวันนี้ก็เจ็บคอหน่อยนะ อากาศร้อนโอ้โห ขนาดว่าจะมืดอยู่แล้วนะยังร้อนอยู่เลยนะ เออ จะมืดอยู่แล้วนะโอ้โหยังร้อนเลยสุดยอดนะครับ ร้อนจริงร้อนจังร้อนมอดร้อนไม้ร้อนหมอยเอ้ยไม่ใช่หมอหมอหมอห้อยหมอห้อย <laughs> ไม่ใช่ร้อนแบบหมอห้อยนะทุกคนนะเออ รู้เรื่อง จัดไปนะครับสวยงามครับเออโอ้โหดูแต่ละดอกดูแต่ละดอกฮันนะ เกินไป มาอย่างนี้ก็เกินไปว่ะวัยรุ่นเออ เอาแล้วโดนแล้วโดนก็ไม่แล้วนะครับนะ ฮันแน่ โอ้โห มาโอ้โหโอยโยโยเลย ผลสุดท้ายซะด้วยโดนเจ็บอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ยว้าวสองหมายติดเลยนะครับผม อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ จ่ายกันต่อไป ไปเบียดห้าสิบไปเลยหมุนเองนี่แหละนะครับ เราซื้อสองพันกว่าแล้วก็ลดไปที่แปดร้อยเอ้ยแปดร้อยมันไม่แจ๋วว่ะ <coughs> โอ้โหน่าจะโดนนะไม้นี้นะเออ อ่ะไปเบียดร้อยไปเลยโมโหเจ็ดรอบรู้เรื่องไปเลยนะครับใครจะอยู่หรือใครจะไปนะครับนะ โอ้โหน่ากูจะไปแล้วแหละ น่าจะโดนมากกว่า อันน่ะ เออวายมาสวยว่ะ <coughs> ขอไปนะวันนี้เจ็บคอหน่อยนึงนะครับทุกคนนะเออ โอ้โห <coughs> ขอไปด้วยนะครับ <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ ปรับกระไปสวยงามครับสิบช่องหนึ่ง แล้วจะเป็นไปได้ไหม โบนัสอ่ะไม่ใช่โรม่าลืมไป scatter ก็โหไม่ค่อยจะมาเลยนะทุกคนนะ อันน่ะเกินไปกว่านะ โอ้โหน่าจะไม่รอดนะครับ เออ แล้วก็ เรียบร้อย ฮ่าวหวานเจี๊ยบมาเดี๋ยวมึงเอ้ยเป็นหนึ่งร้อย <laughs> โดนกูแล้ว โดนกูให้แล้ว อืมเบียดหนึ่งร้อย จุกรูนะครับนะเออ ก็ไม่รู้สินะ มาดิวะ โอ้โหเหลือเชื่อมาเบียดหนึ่งร้อยเฉยเลยกล่าวว่ายังไงก็หมดแล้วนะเออหน้ามาอีกแล้วกูวันนี้โดยเอาเรื่องนะครับ เอาเบียดหนึ่งร้อยดูที่ว่ามันจะมาเท่าไหร่นะ อืมจะแตกเยอะไปก็น่ามาแล้วแหละ งานนี้นะครับ แต่ผมกล่าวว่ามันน่าจะไม่จ่ายเยอะหรอกเพราะว่ามันน่าจะกักนะมันเบียดร้อยหนึ่งนะ ใครโอ้โหจะเล่นขนาดนี้อ่ะปักปอบมึงเอ้ยทำไมใจผู เอาเรื่อง แต่ไม่แน่นะความหัวร้อนอะนะ มาดิโอ้โหดูกักจัดนะครับทุกคนมันไม่แตก โอ้ยเบียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งพันดู แล้วมึงจะเข้าเพื่อเนี่ย โอ้ปวดตับ เอาเลยเอาเลยไปสองร้อยไปเลย โอ้โห เขาเองเบียดหนึ่งร้อยนะแต่โอ้โหเมื่อกี้ตบมือให้แสบมือทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ซิป โอ้โห เกินไปจริงๆมาอย่างนี้เกินไปจริงๆโอ้โห อี <coughs> อย่างวะคอก็เจ็บ <coughs> คอก็เจ็บนะแล้วมานั่งพูดอยู่อีกเนี่ยเออ นะ น่าจะไม่รอดแล้วแหละคลิปนี้นะครับน่าจะโดนถ้ามันเป็น J J J แล้วดูมันเป็น Y โอ้ยเกินไป ดูโอ้โห my god <laughs> มันยอดมากเลยจอร์ดเอ้ย โอ้โห เอา เอาให้หมดไปเลย คลิปนี้โดนแน่เลยเนี่ย ถ้ามาเบสสองร้อยนี่ก็ไม่รู้สินะ คือวายไม่ก็จะเป็นใจสักเท่าไหร่นะทุกคนนะเฮ้ย ดีๆเว้ยทิศดีๆเว้ยทิศ เอาดิห้าวหวานเจี๊ยบลูก โอ้โห ทำไมมีแต่ตัวถูกวะนะเคเออว้าว ว้าวมาได้ปลือมาได้ปลือนี่เป็นไงบักปอบมึงโดนขนาดไม่มีคุณมึงโดนอาพันกว่า เอาหวานเจี๊ยบนะครับผมเอาเรื่อง เอาเรื่องเป็นไงโอ้เบสสองร้อยเบสสองร้อย <laughs> ดีนะเนี่ยไม่ได้ต่อนะครับ โอเคซื้อไปเลยดีกว่ามั้ง ไม่ต้องรอนะครับปลายจ่าพันเจ็ดนะครับเมื่อกี้บาเท่าไหร่วะสองพันใช่ปะ มันต้องโดนเฮ้ยมาเฉยดูรอดเฉยนะเออโอ้โหเป็นไง ไม่รู้สินะนะครับนะ ไม้นี้คือถ้ามันไม่แตกผมก็จะหนีดีกว่านะเอาสองเอาสองพันกลับไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะครับเนาะ คือถ้ามันไม่แตกอีกก็ไม่แตกก็แหละนะครับนะเออ เออยาวไปยาวไป ยาวไปวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟ โจ๊ะพรึมพรึมนะครับนะ โอ้โหเจ็บคอด้วยนะวันนี้นะ โอ้ยเกินไปเว้ยนะมาสวยกว่านี้ได้บ่นี่ <laughs> อ่ะโอเค ก็อย่าลืมนะใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่ะสวยงามครับ โอเคไปดูกันต่อนะครับวัยรุ่นนะเออจัดเป็นเออจัดเต็มแบบกระเบลนะครับนะ แต่ก็ว่าเหมือนจะเกลือเหมือนกันนั่นแหละดูดิ โอ้โห อะไรนะ เป็นไปได้ปรือนี่ ซื้อกี่หมายก็โดนทุกหมายเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห ทำไมยัดจะเต็มเราดิวัยรุ่น ไม้หมูนี่ก็ได้สองร้อยเว้ย เอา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  มาหน่อย เฮ้ยรู้เรื่อง เฮ้อเขาไม่รู้สินะวัยรุ่นนะเออ เฮ้อเป็นไงเขาโคตรดี แต่บางช่วงนะเออบางช่วงไม่ก็เกลือเลย แต่วันนี้มันเป็นไรไม่รู้นะตลาดน้ำมันไม่แตกโหดอ่ะ คือมันแตกไม่สุดนะเข้าใจปะเหมือนมันกักไว้อ่ะ โอ้โหดูเอานะครับ เออเป็นไงเราสวยงามแล้วดอกนี้นะมึงเอ้ยเอามาก็ไป ปันซีหนีดีกว่าเอามาก็ไปปันซี ว้าวว้าวพันเฮ้ยปรื๊ดก็ไปมาสามพันสองหวานเจี๊ยบโอ้ยเอาพอแล้ว อีกสิบเอ็ดหมุน <laughs> ยังเหลืออีกสิบเอ็ดหมุนนะครับ <coughs> ได้ยังเป็นสัญญาเจ็บคอแล้วกูบอกปอบเออ <coughs> เออเออเออมาดิวะมันต้องอย่างนี้นะวัยรุ่นนะคลิปนี้เหมือนจะยาวด้วยนะโอ้โหมันไม่แตกหัวทีอ่ะเออเสียงแอบด้วยวันนี้นะขอไปจริงนะ ขอไป เอฟ ซี จริงๆนะครับนะ รู้เรื่องนะครับเออก็อย่าลืมกดสับตะไคร้ให้หน่อยนะโอเคไหม <laughs> ไม่มีตะไคร้ก็สับขิงสับขาไปเลยนะครับนะเออ หวานเจี๊ยบ อะไรลอดช่อง <laughs> แล้วดูมันว่าวนะครับ ว่าวรัวๆเลยนะเออได้แล้วได้ได้หมุนเดียว <laughs> เกินจริงๆ โอ้ยมันสดจริงๆเลยอ่ะโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อดีกว่าสองร้อยบวกมาเอ้ย สองพัน บวกมาหมื่นแก้วนะครับนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกลูกหว่างเจี๊ยบเออ